กดสี่เหลี่ยมแล้วสี่เหลี่ยมมันขึ้นนี่คือสตาร์ทแล้วแม่นบ่
บ่กดตรงกลางไหมตรงวงขาวๆข้างล่างเห็นบ่ บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราไปตัดต่อเอา
ใส่ตัวมาเบิ่งดูมากดใหม่ดู
เออมันขึ้นละทัน
อืม
มันน่ะนี่ เดี๋ยวเราไปตัดต่อเอาเขามันทำงานอะมันยางมาใกล้ๆ เอา
แสงมันสิส่องเนี่ย
มันหย่อนแสง
มันนั่นแสงตัว
มาข้างมาใกล้ๆ มาเอาถ่ายเอามือคนเลยนะเนี่ย
เด้ก็อยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วนี่
เห็นบ่
เห็น
พี่แบมมาเก็บผักเสียนเด้อจ้ามื้อนี้ ปรากฏว่าเอาไปคั่นมื้อนั้นมันแซ่บคักแซ่บ แน่เป็นผักเสียนอีหลีเลยจ้าเนี่ย มันก็หากินยากเนาะ โดนๆสิมาเจอเขาเพิ่งกินครั้งแรก เพิ่งกินครั้งแรกในชีวิตนี่ล่ะในรอบปีที่มาอยู่เดนมาร์ก12 ปีนะ เห็นบ่จ้ะเนี่ย เห็นบ่นี่โอ้ย
มันย้อนแสงเราเราก็เลยมาทางนี้มันจั่งค่อยสิได้
ถ้าตัวเว้าเสียงตัวมันก็เข้าไปนำคลิปเด้พี่จุ๋ม
อ๋อ
เออเราต้องตัดต่อใหม่เด้เนี่ย บ่เป็นหยังหรอก เบิ่งดูดอกกระเทียม หักแตกปอกๆเบิ่ง งามบ่ จะไปเจอกับ ตำบักหุ่ง เก็บไปฝากน้องก่อนนะ จุ๋ม กระเทียมเด้อจ้ะทั้งกระเทียมทั้งไอ้ผักเสียน ผักเสี้ยนนะคะ มันก็เป็นเหวลงไปเนาะ เบิ่งดูผักเสียนเด้อจ้ะ หม้องนี้บ่ค่อยงาม หม้องนี้มันหมดแล้วเราต้องลงไปข้างล่างอีก เนี่ย แม่นหมดแม่นหมดเลยจ้ะเนี่ย หักเอาอ่อนๆมัน ถ้ามันกินได้เดี๋ยวเอาไปแยกกัน เนาะพี่จุ๋มเอาไปแยกกันค่อยแยกกัน มากับหมู่หมู่ก็บ่กินกระเทียม ทั้งมาเป็นหมู่ มันแต่เช้า มาแต่เช้าสิได้ฟ้าวเมือแต่เว็น ก็เลยพากันมาแต่7 โมงเช้า ขับรถมาชั่วโมงกว่า <laughs> ตั้ง GPS พาพี่จุ๋มเข้าโรงพยาบาล หลงพาหมู่เข้าโรงพยาบาล เลี้ยวเข้าผิดเลี้ยวเข้าผิดให้เข้าโรงพยาบาลเห็นแต่แท็กซี่
อืม
เห็นแต่แท็กซี่จูงมา เอาเข้ามาหัวใจกันนี่เลี้ยวเข้าไป
อืม
ว่าสิไปหาตังค์หล่ะเห็นแต่แท็กซี่จูง <laughs> ผู้เฒ่าไป พาหมู่ไปโรงพยาบาล สิมาเก็บผักเสี้ยนอ่ะ
อืม
เขาไปผิดทาง ไปเข้าโรงพยาบาล เห็นแต่เขาจอดรถเต็มแท็กซี่ เห็นแต่เข็น บางคนก็เข็นผู้เฒ่า บางคนก็จูง สิพาพี่จุ๋มเข้าโรงพยาบาล ก็เลยว่า เออ ก็เลยว่า เนาะ พี่จุ๋มสต็อปไว้
สต็อปไว้
เออ ปิดโลดเนี่ย